ข้างหลังนี่ครับที่เป็นต้นไม้อยู่นี่ครับ อันเป็นโนนจันน้อยครับ เดี๋ยวผมสิพายางเข้าไปครับ ผมยางมาหอดทางเขาโนนจันน้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮายางไปนำกันครับ ฝั่งขวานี่ก็ยังมีเขาอยู่ครับท่านได้เกี่ยวครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ครับฝั่งซ้ายมือก็คือเป็นหนองบัวแดงครับ เห็นต้นไม้หลายๆครับ อุ้มนั่นก็คือวัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสพลครับ หลวงพ่อขาวเพิ่นจำวัดอยู่หันครับ อันขั้นเห็นอยู่ข้างหน้าครับสีมีคือจังเอ่อป้าป่าครับ อันนี้แหละครับที่เป็นป้าป่าอยู่บ้านย่านองครับ ตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิเจริญครับ แต่ว่าขันเป็นฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เป็นของตำบลเด่นลาดอำเภอเมืองอ่องฮี่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อยู่จังหวัดเดียวกันครับแต่ว่าอยู่คนละอำเภอครับครับ ก็สิเห็นว่าด้านซ้ายมือของผมนี่มีเรือจอดอยู่ครับ ปกติโนนจานน้อยนี่ก็สิมีคนมาหาปูหาปลาครับ เอาเรือจอดไว้ครับ เป็นตานางเล่นนะครับ นี่คือตรงหน้าครับ ขั้นเบิ่งไกลๆนี่สิมีเปสีฟ้าๆครับ เป็นนางเขียวครับ เป็นเครื่องหมายแสดงถึงร่องรอยของมนุษย์มาอาศัยอยู่นี่ครับ คนเวลามาถงหน้าก็สิได้นอน เปด่างเขียวอยู่โนนจานน้อยนี่ครับ ผมขึ้นมาถึงโนนจานน้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือ เปสำหรับชาวประมงสำหรับคนมาเลี้ยงควายก็สิได้นอนเล่นยามกลางเว็นครับ ห้องนี้ก็คือ เป็น ห้องครัวเคลื่อนที่เฉพาะกิจครับ แสดงว่ายังมีคนใส่อยู่เพราะว่าเดินยังสะอาดครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ จะมีการก่อกองไฟข้างเทิงนี่เป็นครกครับ กับ ทัพพีครับบ่มีหยังหลายก็ ตำบักหุ่งก็ยังแล้วท้องครับ อันนี้ก็มีกะละมังมีจานครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครับมีครบครับ วิวจากโนนจันน้อยครับก็สิมีเรือหลายลำครับจอดครับที่เห็นอยู่ไกลคือดังเขียวครับ เป็นม่องกุ้งครับ เพิ่นสิ เอ่อเอาไปใส่ประมาณสี่ห้าโมงแลงครับ ยามมื้อเช้าจักตีสี่ตีห้าเพิ่นก็มายามตอนนี้มันสวยแล้วครับเจ็ดแปดโมงเพิ่นก็ยามแล้วแล้วกุ้งครับ หมู่กุ้งฝอยครับ ทางหน้า ก็คือเป็นวัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสภณครับ เสียงกบหรือว่าเสียงงูกินกบบ่รู้ครับ